ใครไม่วิงวอน ใครไม่ร้องขอ ทางช่องร้องขอให้เองค่ะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มีข่าวมาแจ้ง ไม่ใช่มีข่าวมาแจ้งนะคะ มีข่าวมาพูดคุยให้ฟังก็แล้วกันนะคะ อยากให้ช่องเล็กๆของเรานะคะ ก็คือฝากไปถึงรัฐบาลนะคะ ช่วยเหลือชาวสวนยางด้วยนะคะสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สี่ งวดที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หกนะคะ ยังมีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านเลย จะเรียกว่าทุกท่านก็ไม่ได้นะคะ บางคนก็ได้ไปแล้ว อันนี้ก็มีความเป็นธรรม แต่ส่วนใหญ่จะยังไม่ได้รับนะคะสำหรับเงินประกันรายได้ ก็อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ช่องนี้บ้างนะคะ เพราะว่าชาวสวนยางก็ต้องการเงินส่วนนี้นะคะ ไปจ่ายค่าแรงหรือว่าค่าต่างๆที่มีการลงทุนไปกับสวนยางนะคะ แล้วก็ซึ่งมันเป็นโครงการประกันรายได้ต่อเนื่องมานะคะ ตอนนี้หยุดได้แล้วนะคะ ก็คือหมายถึงว่ายังไม่ได้รับเงินในระยะที่สี่หรือว่าเฟสที่สี่ในงวดที่สามที่สี่ที่ห้านะคะ หลายท่านยังไม่ได้รับนะคะ ไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไง สอบถามกยทในพื้นที่ก็แล้วนะคะ สอบถามธกสก็ยังแล้วใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าธกสจะมีการโอนเงิน ก็คือกยทจะส่งรายชื่อให้เท่านั้นนะคะ ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ชาวสวนยางยังไม่ได้รับเงินอยู่ในขณะนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ดังนั้นจึงอยากวิงวอนรัฐบาลชุดนี้นะคะ ช่วยชาวสวนยางด้วยนะคะ ชาวสวนยาง สวนยางพาราก็ถือเป็นพืชนะคะ เศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งมีการนำออกด้วยนะคะสำหรับยางพาราไทย ช่วงนี้มีการใช้น้ำยางสดทำหุ่นบ้างถุงมือบ้างแม้กระทั่งถุงยางอนามัยนะคะ ยังไงก็ช่วยเหลือชาวสวนยางด้วยนะคะ ทางช่องก็ไม่มีอะไรมากเพียงอยากจะวิงวอนขอร้องรัฐบาลให้ช่วยเหลือชาวสวนยางด้วย ตอนนี้ก็เดือดร้อนนะคะ ไม่ใช่ไม่เดือดร้อนนะคะ